คนเรา
ไอ
ไอ้เหี้ยนี่มึงเก๋ไหม ไหม
มานี่
ไปไหนไหม
จะอายทำไม
ทำไม
เอาใจทำไมเอา
ทำไม
ไอ้เหี้ยมัน
ไอ้เหี้ยแก้วแตกเลย
มันจะดูดปาก
นี่ไม่เป็นคนแบบนี้อ่ะ
ไประวัง
เอาแล้วแก้วกู
พี่ไปแก้ใหม่ให้
เอาแค่นี้เลยพี่
นี่ก็ได้นี่ก็ได้ไม่เป็นไร
นี่
นี่ดูดิ
โอ้ย
ทำไมวะนี่
เหี้ยแบท
แบทลองคุยกับตัวเองในวันที่แบทไม่เมาบ้างนี่ สวัสดีครับแบทครับ
สวัสดีครับแบทนะครับ คือบางครั้ง ผมก็รู้สึกนะครับว่าผมร้องเพลงเหี้ยมากเลย
อ้าว
แต่มีคนขยันขยอว่าผมร้องเพลงเพราะ แม่งมีใครเข้าใจบ้างไหมเนี่ย
เฮ้ยแต่มึงร้องเพลงดี
คอนี่จะแหกอยู่แล้วทุกวัน เสือก drop สายไอ้เหี้ยเนี่ยพี่ไอ้เหี้ยเนี่ย drop สาย
อ้าวเฮ้ยเพียว
ไอ้เหี้ยนี่ drop สาย
drop สายมัน drop สาย
รู้ว่ากูร้องเสียงต่ำไม่ได้
ผิดไหม drop สาย
อ๋อคุยเรื่องอะไรกันอยู่
drop สาย drop สายพี่ drop สาย
กูว่ามึงสองคนไปอยู่ไปนั่งด้วยกันเลย
ไม่แกนั่นแหละไปนั่งกันสองคนเนี่ย
แกแหละเมาอยู่สองคนน่ะ
ทุกวันนี้พี่ครับขนาดเพลงปกติยังร้องไม่ค่อยได้ เสือก drop สายต่ำนี่ต่ำก็อีก
เป็นไงทำไมวันนี้เป็นไงฟาว
ฟาว
ปะทินผิว ฟ้าแบบปะทินผิว
หอมแก้มหอมแก้มพี่เพียวให้หอมแก้ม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 นี่หอมแก้ม
ตึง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 
แค่อย่างเดียวแค่นี้ก็ทำไม่ได้แล้วไง
นี่ดอกอีดอก
ถ้าเนไม่ทำพี่ยังไม่คุยกับเนแล้วนะ
ดอก
นับ1 ถึง 8
เอากีดีวางสายเลยพี่
ไม่รู้อ่ะ1 2 3 4
5 6 7 7 นิด7นิด
ทำไมต้องถึง8
ไม่เป็นไรโอเค สิ่งที่พี่พูดมันสำคัญเลยทำไม
หอมแก้มแค่ครั้งเดียวไม่ได้
รักกัน
ดูดิ ดอกเนมเพี้ยไง
พี่ผมไม่มองพี่นะ
พอมองชอบถอดสายแจ็คเขาลำโพงถอดหมด
ไม่เป็นไรเว้ยเน
ครับ
พี่ไอ้รู้ บางครั้ง
บางครั้งทำไมครับบางครั้งทำไมครับ
บางครั้ง เอาใหม่เอาใหม่
บางครั้งเราก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เอง
เดี๋ยวก่อนเอาใหม่
เอาใหม่
เทค2 ขั้น 1 action
สายบาบากล่าวไว้ว่าการละคนที่เขารักเรา บางครั้งก็ไม่ได้ดีเสมอ
พี่นัทมาหา พี่นัทมารับ พี่นัทมารับเนบอก เอาไม่สนใจนั่นแกมายืนรออยู่
เนไม่ทำในสิ่งที่เนต้องการ ขอบใจเน ในสิ่งที่เน คิด ในสิ่งที่เนพลาดนะ
ขออีกยาวอีกยาวอีกยาวอีก
อย่าเลยแค่สั้นๆกูยังงงเลย
เน
เนลองกลับไปถามตัวเองเนดูว่าเนเป็นตุ๊ดหรือเปล่าเนเป็นเกย์ไหม
เฮ้ย
ทุกวันนี้เนกำลัง
แต่สุดท้ายวันนี้ทุกอย่าง
ฟาว
ว้าว
เอากำลังพูดต่อพี่พูดต่อสิ
อ่ะ ไม่พอวันนี้พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเอามากกว่านี้ผมว่า
เดี๋ยว งงคนจะงงมากกว่านี้
งงที่หายเลยนะฮะ
จบจบ